สบายดีพี่น้องจ้าสวัสดีทุกคนค่ะ อีเพื่อนจอยออกมาหรือยัง จักผู้ใดอันเสือลายมานอนอยู่ในนี่นะบอก โอ
สาว้จ้าผ่านใดลงถีบมา
ย จักดิ
ลงถีบมา
จะลงทีบมาแต่ใส่
เออลงถีบมา
อดีอันหล่อลงทีบลงแดนป้าดีเพื่อนมันก็ใส่เต็มสุดแทบมันนี่นะ
จ้อย อย่ามาเฮ็ดหยัง
เสียมึง
สบายดีพี่น้องจ้า
เป็นตาสร้างเนี่ย
จ้อย อย่ามาเฮ็ดหยัง
วันนี้นะคะเราก็จะมาแก้ข้อสงสัยเมื่อวานนี้
ฮะ ว่าดังแน่มาไปคนสิบลมนี่
น้ำ
ดูเป้าเพิ่นนะ
น้ำ
ใส่สมหัก
แต่
อีเพื่อนกูถามมึงแบบนี้กูจะถามมึง
หาหน่อยเนาะวันนี้
เมื่อวานนี้ไปใส่วานนี้
เยื่อยมาพี่กูจับกล้องให้
ไปหาผัวเธอหันละค่ะ
จัดการมัน
เริ่มมาคุณนะ
จัดการมันเอามาพี่กู จัดการมันตีเข่าตีใส่ตีครัวโลด
อีสัตว์มึงมานี่ก่อน
เออจัดการมันให้มันรู้สึก
เดี๋ยวนี้ เมื่อวานนี้ไปใส่
อ่า อ่า
ไปหาผัวค่ะ
เออ
ผัวมึงอยู่ใส่
ทำมาจะโมบุญ
กับผัวเธอหันแหละ
โอ้ยอีสัตว์มึงกูละทากูเต้นผู้เดียวจะสิตายสิยัง
อ่ะ อ่ะ
บ่
อืม
มันตอบว่าหยังเกาะ
พี่น้องมึง
อืม
ไปหาผัว แล้วผู้ชายสองคนเมื่อวานนี่ได้สะ
โห
เป็นยัง
หมักข้าวแห้งก็เลย
มาข้าแห้งบ่
<laughs> ทีมตกเลย
มาข้าแห้งตี
บ่
เอา ข้าวแห้งเป็นยัง
หมักข้าวแห้ง
บ่ได้มักค่ะ
เอามึงไปยังกูบ่ลงไปเด้อีเป็นหมู่กู
เมื่อย
อย่ามาว่าเอาจอยมึงบอกความจริงมาเลยมึงหมักข้าวแห้ง
ความจริงมาเดี๋ยวนี้มึงมาข้าวแห้ง
บ่ได้มักพี่น้อง
ได้อายเขา
และอายเขามึงหมักข้าวแห้งมึงอายเขามึงว่าความจริงมาโลด
อายแต่ว่า
ให้ขึ้นมาแต่งหน้าเพราะว่าไปเลย
บ่ลอง
ก็ใช่
มึงคือบ่
ก็ขึ้นมากินกับปุ้นน่ะสักกับเมื่อมันเออ
กินข้าวปุ้นแต่งหน้าแล้วก็ลงกับไผสิว่าหัวมึง
ก็อย่าว่ามันโน่นนั่นจนหอดหาโมงจะได้
น่ะ
เออมันน่าหาโมงสนั้นเมื่อ
มึงคือบ่ลงไปเต้นจ้ะ
เมื่อนะไซมันเมื่อบ้านผู
บ่เมื่อตอนนี้ก็เพลออยู่
อย่าไปหาตัวนะ
อ้าวคือความจริงอ่ะ
บอกความจริงมาเดี๋ยวนี้อีเพื่อน
ซ้ำท่าตาเขียนคิ้วท่าปากมันสิยากอีหยังโอ้ย
เสียนี่
ในไซหมดซินไปเก็บเห็ดปวกนะไซนี่
มึงอย่าเฮ็ดได้บ่นี่เด้อ
บ่
เก็บ
หมดซินไปเก็บเห็ดปวกนะไซ
มึงบ่ได้หาคัด
เก็บมือได้
อ้าวกูเต็มหน้าคลิปอยู่
มึงเฮ็ดผู้ชายหล่อนะ
น
บ้า
ไปหาเลี้ยงควาย
าน ไปเก็บเห็ดปวกแล้วไปเรื่องคุ้ยน่ะ
ไปเลี้ยงควายแล้วไปปลูกเมียนบ่
นานไปผูกคุ้ยเมียนพี่น้องเอ้ย
ลืมกูนั่งบ่ได้สิ
หน้าเห็ดปวกนี่
มึงลืมผัวเก่ากูบ่ได้สิ
แต่มาเฮ้ยให้กูเบิ่งหน่อย
เออลูกพ่อปลา
หน้าคลิปแล้วก็ลายอยู่ลายดอก
อุ้ยเวอร์บักลายเด้อเวอร์
เห็นบ่
จะไปปลูกเมียน
อืม
คุณอา
มันยอมรับแหละ
มันลืมผัวเก่าเนี่ยบ่ได้
โอ้ยมึงอย่ามาว่าเอาจ่อยแบตแตะมันน่าเห็นเอื้อยเอามันหมิ่งหมักหวาไปผูก
ทิ้งมาใช่
มาแต่โมบุญเนาะ
เสียถิ่นกูเขาโหลดถามหาจะแซวโทรหากับบอล
แล้วเลย
เออมันปตียังอีกจะบอกมึง
ฮับ
อืม
โทรหากับบอฮับ
เปิดมายังไง
เจ
ไปไปไปหมู่กู
ถามมาแต่ทางหลังมา สิไปไหน
ตอบกวนอีก
พี่น้องจ๋า
เออ
เหตุผลบอกเหตุผลบอกเหตุผลแม่ๆดู เป็นยังมันคืออัน
เป็นหยัง
บอกเหตุผลชัดๆเป็นยังมันคือบ่ลงไปเต้นเมื่อวานนี้
ฮักกับบริไปนะเพื่อนเมื่อวานเลยเนาะ
เป็นยังสาเหตุ
สาเหตุ
สาเหตุยังเนาะ
สาเหตุฮักกับบริลงไปค่ะ
เฮาก็บ่ได้ลงไป
นั่นแหละเป็นยังมันยังบ่ลงไป
อายเขาจบแม่นบ่
แม่น
นานว่าแล้ว
อายพอดค่ะ
อายพอด
อายพ่อนำอายผู้บ่าวนำ
เขาหล่อแล้วมาข่าวปลื้มเขาแห้งแล้วบอกกล้าแสดงเขาเห็น
แบบว่าเฮาอายไปนะแบบว่าเราพอดแบบว่าเฮาอายเขาเนาะ
เออแม่นแม่น โอกาสแสดงให้เขาเห็น
ยังอายผู้บ้านะ
เราพอดเฮาอายครับแบบว่าเฮาบ่อยากลงไปนะ
อืม
แล้วมึงไปเต้นด้าวเดิบเดิบอยู่ในซิตี้เด้คนเบิ่งเป็นเซเด้
อ่า
ยังมันคนลาย
มึงก็บ่เห็นอาย
โอ้คนหน่อยแหละคนหน่อยแหละบ่กล้าเต้น
แมนแต่คนละลายสิกล้าพอดอยู่ดอกแต่สถิติแบบว่าคนลาย
เออคนลาวเลยกล้าเนาะ เออ
แม่นดิแม่นมึง
เนี่ยกัน
มันแบบว่ามัน
ได้สแต็กอีหยังติ
อืม
มีคน
มึงบ่มีหยัง
มันรุนลายเลย
ดู
มึงบ่ได้กิน
มึงดูอี
จูเนียร์
มึงบ่ได้สแต็กหยังมึงบ่มีอัน
อีจูเนียร์นะผู้ใดแต้มคิวให้มัน
ครบกล้าบ่
อีน้อยเฮ้ย
ดูสู่แต้มคิ้วให้ฮอดมา
เอาสติเอาจิเลบ
คุณแม่จะว่าคำบ่สุภาพ
แต่ว่า
ทามันก็บ่ออกแล้วเนาะ
ภาษามันลายในภาษาติเขาก็หานเต้นแบบกินเหล้ากินเบียร์มา
อืม
เหตุผล
นานเด้อ
สิรอสำเร็จกะย่าเทาะอันเขาจะคดกับบ่กล้าเต้น
แต่สั่งนะโซป้า
เชียวลูกมันสองตัว
แมน
หึนเด้อ้
โอ ย
อ่ะสองตัวเด้อ
หึนเด้อหึนเด้อหึนเด้ออีเขียว
หมาเต็งสีเอา
โอ้ยมาลายตัวเลย
ชัดๆนะคะพี่น้องค่ะ
เชียวเอาเลี้ยงตัวเทิกอันนี้
อีเขียวอีเขียว
จะไม่มีข้ออันแบบกังขาอีกแล้ว
มันจึงยะมันจึงยะ
สั่งเด้
เหตุผลที่มันไม่ไปเต้นเพราะว่ามีผู้ชายน้อยค่ะ
มันจึงหน่อยเบ้
แม่ภาษาหน่อยพี่น้อง
นางหมักเขาแห้งนางอาย
แล้วก็อาย
แต่ภาษาติเนี่ยมันคนลายเด้
อีจอยมันเอาเสือดำผู้ใด มันเอาผู้เสือเหลืองผู้
เบอร์สักค่ะ
ไพ่บ่าวแม็กกี้นี่
ฮะ
สาวเอื้อย
บ่าวแม็กกี้ กับผมว่านี่เด้
เอาก็ซื้อแม็กกี้บ่เพจเพิ่นผู้ใดผู้น้อยนะณทักมานี่
เสื้อดำนั่นเด้
นี่ทักมานี่
เสื้อแขนสั้นดำนั่น
เออ
แม่เขาหากันไปเฮ็ดละลายโอ้ย
อืม
นี่นะดูเขาได้เพจได้ไลน์
สม
ภาษาเราภาษาอา
FC ถามอยู่เด้อพี่น้อง
ห้ามเที่ยว
ถามอยู่คลิปเฮาว่าซื้อเพจไปจังใดเฮาบอกว่าสาวเอื้อยได้เด้อไปทักหาสาวเอื้อยเด้อค่ะว่า
อันเจ้าบ่ได้เฟซได้แต่ว่าอายพอเล่นว่า
อ๋อเพจน่ะซื้อหยังเกาะเธอว่าเอาอยู่ หยังว่ามันว่าเอาอยู่นะลืมพี่น้องเอ้ย
บอกไหมบอกคุณอาบอกออกสื่อไหม
ถ้ากระหับแอดกูนี่
บอกสื่อไหมบอกออกสื่อไหม
บอ
โอ้ยเป็นตัวภาษาอ่านบ่เป็นดอกกู
มันจะใส่ไปก่อน
เป็นตัวภาษาเนาะ
ก็ได้ WhatsApp เมื่อวานนี่บ่ได้เฟซเพิ่นว่าบ่ได้ขอ WhatsApp
ปึก <coughs> อืม
จะมาซื้อ
นี่ก็เพิ่งขึ้นมาจากทางป่า
แค่นี้นะออกก่อน
ฮะ
อยู่
สิเอาหมดก็บ่เอา
เป็นยังฮะ
มันเต่ง ลูก
มึงเล่นอยู่เออ
เบิ้งคางเบิ้ง
คนร้ายได้สิ
ก็ไม่ได้เลย
โอ้
เอาเบิดจังได
นึกว่าคนลาว
้ ผู้นั้นก็
อ่า
หึนมันคันเคี้ยงกันแขว
โอ้ย
เออไปฮะ
ออก
เจ้ามา เฮ้ย
มึงบ่เห็นที่ยาให้กันหรอ มาอีเพื่อน
มึงอย่ามาวัดกับกู มึงทีมกู อีซัดดี
ผมมันก็นั่งเรียกกับอีเพื่อน
ทีมกู อีเน่ามึง แล้วกูสิได้นะมึงเดี๋ยวนี้
ปล่อยไปฉันเอาเต้นคนเดียวพี่น้อง
เขาบอกว่าเขาจะจ่อยมาแล้วจะได้มาลายเยอะนะแต่ก็ไม่มา
แต่ซัพพอร์ตมันเป็นค่ะ
แทนที่สิไปเต้นข้างการกูโลด
เสือ
โหลดคล้องและคล้องอีก
ฮะ
เตรียมกล้อง
สวัสดีค่ะ
เมื่อยนำมัน
เอ้ยอ้วนนี่เด้นี่อ้วนนี่เด้นี่
โทรนำเฮาโทรนำ
อ้วนนี่เด้นี่
เอ้ยเฮ้ย
อยู่
เอ็งอ่ะ
เธอ โทรมาฉันละถวย
กินข้าวอยู่เฮือนเฮ้ยเอ็งบ่ได้ไปลงเพราะว่า
โทรยังโทร
โตตอนใดเฮ้ย
เอ็งโทร
มาตอนนั้นถวยด้วย
มันขึ้นมาบ่ได้เฮิงเอ็งก็โทร
โอ้กินข้าวเหือนแต่มันกินยังว่าจุดหาโมงมันจะได้มือ
โอ้ยยายโซแต่แกพุ่นเละ
มันมาอยู่ในนี่
ขึ้นมานุโลกไปกับพอดีเริ่ม
มันเมื่อหาผัวตอนใดจ้ะ
แต่ข้างๆนี่
อาสักมาเฮือนแล้วเฮิงเตอสักปะเพเลยสักขนาดเฮิงเตอต้นต้นตื่นเรื่องเลย
มาติ้งมาติ้งก็เห็นสะจอยอย่างเขามา
ค่ำมืดยังเล่งมือหาเขาอยู่ใช่ไหมมัน
ตื่นเรื่องเลย
มึงลองไปยังเกาะ
เคี้ยว ตีนเขาก็สั่งบ่
ฮะ
มึงลองไปยัง
ตอออกมาแน่เนาะ
โอ้อี
โห
มึงดูพี่น้องมึงแน่นี่มึงได้เผือกข่อยนี้
สันดานมึง
นั่นแหละมึงจังทางจ่อยทางดำนะกูบอกให้ยา
ตาลุงเอ้ย
เล่นลาย
แซ่บเลย
ตาลุงเอ้ย
กูกระเป๋ามึงบ่ต้องกันหันลายอีเหนา
เมื่อวานเขาจับเมื่อวานนะ ว่าน้ำแซ่บเลยแหละ
มึ
โห
งได้เบิ่งกูกับผู้ชายอยู่เมื่อวานนี่นะ
เห็น
ใน YouTube ก็ไลฟ์สดบ่ได้คือกันได้คุณอา
อืม
ยังไงคุณอาพูดให้มันฟังหน่อยสิ
มันติ๊กตอกค่ะ
โห
ให้ลงเพจนะจะสิเห็น
โห
มึงบ่อิจฉากูติ
บอก
เป็นยัง
โอ้ยมันอิจฉาสิตายเอื้อยมันข่มใจเว้า
แต่อัน
มึงพูดกับจริงไหมเพื่อน
ใจแข็งก็ซื้อ
พูดความจริงค่ะ
มึงอิจฉากูไหม
บอก
มันข่มใจเว้าพอตาย
อีทาทำไมว่าบริษัทเยอะแยะ
อีเดียอีใจแย่ๆแห่งประเทศไปอ๋อ ถ้าเขาเล่นฮะมึงน่ะซาดหนามึงก็บ่ได้แตกดอกผู้ชายเดี๋ยวก็สิบอกให้
ไปกินแต่ของเก่าๆกูน่ะ
เขาก็ก้าวกูดังแรก
เขาเก่าก็ไม่กินค่ะ
อีโง่ สภาพเดี๋ยวมึงจะไปกินง่ายๆแต่แท้
อืม
ก็ขอก้าวกูเลยมึงเล่นไปห้าหมู่บ้านนี่นะ
อืม
อ้าวกูพูดแล้วจะพูดจะเฮาก็สิกิน
<laughs>
สมมติว่ามึงบ่ฮู้ได้จากไหนไปน้ำกันมาหอบหอบไปบ่ฮู้อีตะนาวมึง กินของเก่ากูอะไรมึงนะ
ใช้มือ โรงเรียนมือเฮาก็สิกินเอาของเก่า
วาสนามึงก็จังสั้นแหละ
เออ
มึง
กินของเก่ากูละพ่อมึงนะกูต้องเล่นหาใหม่ดอกกูเล่นหาจะมาส่ง
เออ อืม
ใช่ทำไม
มึง กูได้ไม่กินแล้วกูก็จะมาให้มึงเก็บ
น่าจะใช้
บ่กินแต่ของเก่ามึง
มาแต่หาพอกแท็กนะฮะ
ป้ามันจะกิน
ลง
มึง
ต้ม
ไปเลยเด้อเบอร์
โอ๊ตบ่ได้ดอกคันมึงเห็นแบบพลลอดนะ
มันลงไปเลย
ยายจอย
เว้ยอีสัน
จอยแล้วได้บักใหญ่
เมื่อแต่ลงคงมอก็ลงนำ
ไปซี่ว่าอย่างไรมัน
บัดนี้บ่เห็นผู้เจ้าไปแลนข้างหาพี่อยู่ไหนพี่หมอหมอก็หยุดไปอยู่ในห้องน้ำบัดนี้
แบบซี่มาแต่ใส่ลูกหล่ะ
เผือกเอ้ยนึกไปได้สีม่านอีกเฮ้ย
ยังเพิ่นยัง
เผือก
อ๋อมันนอน
บ่ได้เด้
สั่งเด้
แต่ว่าอ้วนเลยเด้นี่
สารแน่นะเธอ
อ้วนขึ้นแล้ว
เวียไปครับ
เมื่อยก็อีจอ
โอ้ยมัด
โอ้ยนมเพิ่นน่ะนะจนดำ
ยเมื่อวานนี่ คล้องแล้วคล้องอีก
เอ้ย
แน่สิว่าพี่น้องเอ้ย
ใครนี่แม่จุจีบ่ได้กัดเนาะ
เหตุผลก็คือ ไปหาผัวเก่าหนูค่ะ
บริพวกกล่าวค่าไปแบบปริญพี่น้อง
อยากชิมไปเอาเห็ด
โทรหาด้วยเว้อเอาขึ้นมาถอนสิล่าง
บอก
ก็นั่นแหละ
เนี่ยวะนี่
เฮือนผัวเก่ากูบ่แม่นจึงไปนะ
อืมเฮ็ดพวกกล่าว เออสักเอ้ยเฮ็ดหยังมาใส่เขาไล่สดว่า
FC อย่ามาดมกูนะ
ฉันลดคล้องแล้วคล้องอีกโทรหาแน่ ส่งข้อความหาพ่อ
มึงอย่าเฮ็ดจักเถื่อบัดนี้นะ
มึงใหญ่จักเฉยสัตว์มึง
แต่สปอร์ตสองคนสาม
ไปนำกันให้มันสุดบัดนี้นะ
อย่าเหตุอย่าเหตุว่าผู้ได้สิสะออนหัวมัน
สปอร์ตสามคนน่ะบ่ไป
ถ้ามึงเฮ็ดแบบนี้ถ้ามึงเฮ็ดแบบนี้กูสิเลิกเป็นเพื่อนกับมึงเลย
มึงอย่าเฮ็ดบัดนี้นะ ไปนำกันให้มันสุด
ติดต่อหามึงเลย
เนี่ยกูบ่พอดว่า
เห็นผู้ชายแล้วเป้าเพื่อน เอาของมันแม่น
แม่นเขาเมื่อยโอ้ยจับมือจับมือ
ภาคนี่กูสิ
บอกก็มานี่นะเคยพ่อแล้วก็มานี่นะ
อาศัยว่า
ก็มันเป็นผู้ชายมันถิ่มก็มานี่นะ
มึงเอากระใส่กับผู้ช่วยเห็นเมียได้
โอ้ย
บ้านตีเอื้อยกูอีอันนี้
อะไรหมดหั่นนะโอ้
เอ๊ะ
โห
บ่มาเถิงแล้วบ่
มันเท่าไหร่
ป้าขี้ผ้าเธอไปทาครีมได้
สันดานมันพี่น้องเห็นผู้ชายแล้วลืมหมู่ถิ่มหมู่
นี่คือสันดานของอีจ่อย
นี่คือสันดานของอีเพื่อนหนูนั่นเองค่ะขายมันสะกดเผาบ้านอยู่นี่นะมันนี่นะ
เผามานี่นะ
ทั้งเผาทั้งจูดพี่น้องเอ้ยมันควงน่ะ
เผาโลก
บ่ไม่ก็สิหาแนวมาซูมใส่ เอ้ยหาแนวมาซูมใส่อีกมียังเอามา
เราว่ามันเคยถิ่มกันน้ำกันกับถิ่มที่ผู้ชายแหละบอก
เมื่อแล้วที่โมเออไปมือบุญละว่าว่าตอนนางพากินเบียร์ว่ามัน
เออแสดงว่านะ
โอ้ยจะคอเนี่ยถิ่ม
มันคือพรเซอร์ว่า
แสดงว่าน้ำกันนะสุเจ้าสองคนนะเออเผาบ่ได้เลยเออ
หมู่
เออ
เผามาเผาเอื้อยเผาพ่อ
มะขามมะม่วงนะซุเพิ่นพากันหิวพากันกินสนั่นจ่อยก็ไปแดกลงไปนะ
เบิด เจ้าได้เมื่อวานบ่
ยังเยื่อยถือขึ้นมากูถือขึ้นมากูเป็นคนถือกระโตก
คือก่อนบ่ละลายกูว่า
โอ้ยน้องกินมาข้ามสามคำ
มักมัวคือเบิดเลย
มะม่วงสี่หมากเบิด
ยามๆนี่มัวคือเป็นดวงข้อ
สองคนเขาได้กิน
มะม่วงมาจะใส่
เจ๊เอามา
เขามาจากบ้านเขา
เรามีต้น แล้วมาเถอะนะอันมึงโทรให้เรามาอีกเด้อ
ตอนนี้ได้โทร
แซ่บไหม
ถ้ามันย่างจะให้
มา
แซ่บ
เรามา เดี๋ยวซุปเปอร์นี่เอามา
บักบอยมาหาสิกินบ่มีซ้ำเบิดละ <laughs> เหลือแต่แกน
ข้อได้ผมบอกเอาข้อมาเด้อ
ขอเบิร์ดเนอตี้
มาข้อน่ะมีแล้วว่ะ
มี
อืม
เออเหรอเนาะ
เออมาจากไหนซะก่อน
อืม
ห่วง
ไปหมู่บ้านคุยได้ไปสร้างห้องบ่ได้
ดูสภาพมันพี่น้อง อีเพื่อน
ทางไม่ไปเนาะ
มึงเช็ดอีกอยู่บัดนี้นะมึงเช็ดอีกอยู่ มึงอยู่ทีมกูอีกอยู่
มาหาเฮ็ดกับแม่แทนมาชวน
ฟ้าวท่าให้มันแล้วมัน
ฮะ
มักแทนที่อยู่กับไผ
ทั่วแน่ไปอาการอุดุอาดลาดอยู่
มึงเช็ดมึงชีอันทีมกูอีกอยู่
พร้อมมาเป็นค่ะจะคนลายสิพร้อมกันอยู่ดอก
โอ้ยก็ละเมื่อยนะมึง ไปแล้วประทับคลิปบอกคุณแม่แม่เจอกันนะคะที่ไลฟ์สด
บอกได้
สัตว์ เมื่อวานนี่ นางไอ้นี่
ไอ้สาย
สิมาเว่านางไอ้นี่ก่อนกูไปบ้านปัง ให้มึงไปแต่งโต
ยังบ่ได้แต่ง
อีสัตว์พี่น้องเอ้ย
ก็คือแต่นี่มันก็ 2โมง 3โมงแล้ว
เมื่อยว่ากับมันเลย เมื่อยว่ากับมันเลยพี่น้องเอ้ย
พุ่งไปนั่งพุ่งไป
ยังก็ฝากติดตามไปด้วยพี่น้องเผามันมันนี่ก็ได้
ไปเลยพี่น้อง
อลีอันเราโอ้ย ตอนนาย
ซัมเปอร์